อ้าวก็ขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับสวัสดีนะครับเราก็ จะมาสอนลง Shader Pack หรือว่า Resource Pack หรือว่า mod ภาพสวยนั่นแหละครับ ในระบบปฏิบัติการ iOS นั่นเองนะครับ ก็เป็นของ Apple iPhone นะเนาะแต่ผมใช้ใน iPad ก็เหมือนกันนะครับ ระบบ iOS เหมือนกันนะครับ ก็เราไปดูวิธีกันเลยดีกว่านะครับ โอเคไป อย่างแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ Safari ของทุกคนนะคะ เดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์เอ่อ Shader Pack อันนี้เอาไว้ให้นะคะ พอทุกคนเข้ามาในหน้าเว็บไซต์นี้แล้ว ทุกคนก็ให้กดคำว่า เอ่อ download in a new tab นะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วมันจะขึ้นว่าคุณต้องการดาวน์โหลด แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ .zip นะครับ หรือไม่ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาตรงรูปดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็รอครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนกดออกมาก่อนนะครับ แล้วทุกคนนะครับหาชื่อแอปว่าไฟล์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดค้นหาให้ดูนะครับ ไฟล์นะครับ อย่าลืมเติมการันนะ แล้วก็จะมีครับเป็นแอปไฟล์ขึ้นมานะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปคลิกเข้าไปเลยครับ เฮ้ย อืม เดี๋ยวให้ทุกคนมาที่คำว่าใน iPhone ของฉัน หรือว่าใน iPad ของฉันนะครับ หรือว่าอยู่ในที่ที่ทุกคนดาวน์โหลดนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อ้าวโอเคครับทุกคน <gasps> คือแบบเลื่อนผ่านไปเลยนะเนี่ย โอเคครับทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ บางที่ของทุกคนอาจจะไปอยู่ที่คำว่าใน iPad ของฉันนะครับ แต่ผมอะลงไว้ที่รายการดาวน์โหลดนะครับ ผมก็ไม่รู้ของทุกคนนะคะ แล้วก็โอเค พอเราเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับ กด เขาเรียกว่า เอ้ยไม่ใช่สิ พูดไป <laughs> ก็ตูด ก็ให้ทุกคนนะครับ กดไปที่ กดไปเลยนะครับ กดทีเดียวไปเลย มันจะเป็นการแตกไฟล์นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะแตกไฟล์เสร็จนะครับ รอก่อนนะครับ อืม โอเคครับทุกคนก็พอแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปที่ไฟล์นั้นเลยนะครับ ก็ให้มาเช็คนะครับว่าของมีของทุกอย่างนะครับ กดเช็คดูนิดนึงนะครับ พอทุกคนเช็คดูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับกด เอ่อ คลิกค้างเอาไว้นะครับ ที่ ที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดย้ายนะครับ หาคำว่า Minecraft นะครับ ไปที่คำว่าเกมครับ แล้วก็ คอม ดอท โมแจง ให้ทุกคนหาว่าคำว่า Resource Pack ครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็วางเลยครับ วางตรงนั้น แล้วจากนั้นก็ให้ทุกคนเข้าเกม Minecraft เลยครับ ก็เดี๋ยว อย่าลืม รีหน้าเกมก่อนจะเข้าเกมอีกครั้งด้วยนะครับ อืม อ่า นี่ โอเคครับทุกคน นี่ครับ มันก็จะขึ้นว่ากำลังโหลด Resource Pack อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่าครับ มาที่คำว่า Resource Pack กดไปที่แพ็คของฉันก็จะเจอ เอ่อ อันที่เราใส่เอาไว้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าเปิดใช้งานก็จะเจออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้เนาะ ก็นี่สามารถดูรายละเอียดได้ทุกอย่างนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็ให้คนนะครับ อ่า มาที่หน้าแท็บปัดน้อง เอ่อ ปัดน้อง Minecraft ออก แล้วก็เข้า Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม Resource Pack เข้ามาในเกม Minecraft ของเราเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูเนาะ โอเค เล่นโลกของฉัน คุณรู้ไหมว่าดวงดาวใต้พิภพ โอ้ อ่านไม่ทัน เราสร้างภูมิประเทศแป๊บนึงนะครับ สำหรับใครที่อยากให้สอนลงฟอนต์สระนะครับ ก็ไม่ทำหรอก ไปหาดูเอาเอง หาง่ายมาก โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคน ก็เอาจริงๆอ่ะมันอาจจะได้นะคะ บางคนก็จะคือแบบออกเกมเข้าใหม่คือได้เลย แต่บางคนก็อาจจะต้องทำแบบผมเมื่อกี้นะครับ ก็คือให้ไปที่การตั้งค่ากีกรอบนะครับ เลื่อนลงมาครับว่า Resource Pack แล้วก็เพิ่มแพ็ก นี่ครับทุกคนนี่คือแพ็กที่ผมให้ทุกคนดูนะครับ นี่ทุกคนดู สวยไหมบอกเลยว่ามันสวยมาก ครับมีความพริ้วไหวมากอย่างสวยอะครับทุกคนนี่เลยว่าเป็น Resource Pack ที่สวยมากแทบจะเรียกว่าสวยมากที่สุดเลยนะคะก็นะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากให้ทำคลิปเล่น Minecraft นะครับ ก็สามารถบอกมากันได้นะ หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายหูเหวลึกมาก